ครับนี่คือการรับรางวัลนะครับวันที่หนึ่งอาทิตย์ที่หนึ่งกันยาครับแมตช์สองแมตช์สองหมื่นนะครับครับโกเล้งครับดูที่เก้าครับโกเล้งมองครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับโกเล้งครับ
ตามมาพอดี
นี่
ที่สิบของไอ้โต
ที่สิบของโตครับโอเค ที่สิบครับที่สิบครับถูกต้องครับ ครับของอ่ะใกล้ๆหน่อยดิจะได้เห็นกัน ขอบคุณครับหนุ่งรับครับขอบคุณมากครับ มาเลยครับใครได้ครับใครติดรางวัลอ่าพี่ทรงครับปลาใหญ่บวยครับที่สาม
สุดยอดเลย
อ่ะปลาใหญ่ครับปลาใหญ่
รู้อ่ะห้าร้อยกว่าบุญแล้ว
นี่แหละพันห้าครับ เห็นนะครับ ดูกล้องด้วยครับ ขอบคุณมากครับพี่ทรงครับขอบคุณครับ อ่านี่คนเยอะนี่คนเยอะนี่
ได้เท่าไหร่เนี่ยผม
พันห้าครับได้พันห้านี่คนเยอะครับคนเยอะ น้องอะไรนะ น้องแบงค์โอเคเดี๋ยวไปลงให้ครับขอบคุณมาก
แบงค์ครับ
ของพี่ณะ พี่ณะที่หกครับ พี่ณะห้วยโจ้อยู่ที่หกครับ
ที่หกพันห้าเนี่ย
ใช่แล้วครับผม มองกล้องด้วยครับทั้งสองคนครับ ขอบคุณครับ เวลายื่นให้อย่าเพิ่งรีบเอาวางมันจะได้เห็นตอนถ่ายขอบคุณครับของพี่น้อยครับอยู่ที่ห้าครับคุณพี่น้อยครับ
พันห้าเนาะ
ครับผมที่ห้าครับ ขอบคุณมากครับพี่น้อยขอบคุณครับผม อ่ะของใครครับคุณเงี้ยวมา คุณเงี้ยวอยู่ที่สี่ครับ
สี่พันห้าเนาะ
ถูกต้องครับ มองกล้องยิ้มให้ก็ได้ครับขอบคุณครับเงี้ยว ของใครครับอ่ะของพี่โก้ครับพี่โก้ได้ที่ สอง ที่สองไปใหญ่ครับ มาโดนตัวสุดท้ายของปามุก ครับมา ขอบคุณครับพี่โก้ครับขอบคุณครับของใคร
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะ
เออเออเออมันบ่เป็นยังบ่เป็นยัง ครับบ่เป็นยังอาร์มมาของใครของอาร์มที่สอง
ตีนเดียว ไอ้ใหม่มีไหนอ่ะไอ้ใหม่มาโทษ
อ่ะอ่ะ ที่สองของเอ้ยไม่ไม่ได้ถ้วยเออได้ถ้วยเปล่าวะ
ที่สอง
โอ้ยมีมีถ้วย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 โทษที ที่สองปลาไซครับ
น้องเห็นน้องฝากมา
โอ้โห อ่ะโชว์เขาหน่อยนี่ทั่วประเทศทั่วโลกเลยล่ะต้นพยอมอะไรนะของยายน้องอ่ะ
ครับ
อ่ะครับมองกล้องด้วย โอเคขอบคุณมากอามไปครับที่สอง ของใครเอ่ยที่สาม ไอสุพจน์ ไอสุพจน์ครับขอโทษนะครับตัวนี้เดี๋ยวพี่จำหลักเขาจะทำให้ใหม่ถ้วยครับเดี๋ยวเขาจะทำถ้วยให้ใหม่อย่างดีเลยครับของพี่สุพจน์ อ่ามาถือถ่ายไว้ก่อน <laughs> นี่ครับที่สามครับพี่สุพจน์ครับ ขอบคุณครับพี่พจน์ครับขอบคุณครับพี่พจน์กัดหลวงครับไป อุดหนุนได้นะครับเสื้อผ้านะครับ ของ อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ ที่แปดครับที่แปด ของไอ้พงเต้าตายครับที่แปดครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพงครับ ปลามุกดามาเลยครับที่หนึ่งปลาใหญ่ได้เต้นเลยครับแล้วก็ โอ้โห ได้ที่สิบเอ็ดปลาไซด้วยครับสองอัน
เอาที่หนึ่งมาเอาหัวเลย
แม่ถือไว้
ที่หนึ่งปลาใหญ่ครับแล้วก็ที่สิบเอ็ดปลาไซสองสองรางวัลเลยครับสองรางวัลเลย
ต่อกี่ขวดต่อกี่ขวด
ที่สิบเอ็ดที่สิบเอ็ดปลาไซด้วยครับ
เอากี่ขวดดีต่อ
ครับสองรางวัลป้ามุกดาครับขอบคุณครับป้ามุกดาครับผมครับขอบคุณครับ
ลีโอสองลัง
เย้ ของใครเอ่ยของเฮียอันเอ้ยอาจารย์อันอาจารย์อันอยู่ที่เจ็ดครับอาจารย์อันอยู่ที่เจ็ดครับ เข้ามานิดหนึ่งครับขอบคุณครับดูกล้องด้วยขอบคุณครับอาจารย์อันครับขอบคุณครับ เหลือ สิบสองของเอเอเอดอนซาว เอดอนซาวอ๋ออยู่นี่ไงปะโถเอ้ยมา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 รับก่อน เอดอนซาว ที่สิบสองครับบวยครับ เข้ามานิดนึงครับ ดูกล้องด้วยครับขอบคุณมากครับเอขอบคุณครับผม แล้วก็ อ๋อ เอครับเอมาที่หนึ่งแล้วรับรางวัลหน่อย เย้มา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 แชมป์แชมป์แชมป์เอาถ้วยมาถ้วยมา เออเฮ้ยเอาถ้วย เอาถ้วยมา ไม่ใช่ถ้วยนี้ นี่ครับถ้วยชนะเลิศครับ ถ้วยชนะเลิศมากล้องครับขอบคุณครับแชมป์ครับเอครับโอ้โหเป็นแชมป์แมตช์นี้นะครับแชมป์แมตช์นี้นะครับ
ไม่ได้ไปถ่ายลิเวอร์พูลต่อ
อันนี้ไม่ใช่ละ หมดเฮ้ย โทษครับ ครับหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็อ่านี่มาดูกันนะครับ ลำดับนะครับ ลำดับนะครับ วันอันนี้ของวันอาทิตย์ที่หนึ่งกันยายนครับแมตช์ต้นเดือนของบ่อเชียงใหม่ฟิชชิ่งปาร์คนะครับ ที่หนึ่งครับของ A ครับที่สองนะครับของอาร์มโอเคดีที่สามสุพจน์กัดหลวงที่สี่เงี้ยวครับทั้งสี่ตัวนี้สามศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็
สองพันหรือพันห้า
ทั้งหมดนี้ครับ เริ่มตั้งแต่ที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่ สิบเอ็ด สิบสองนี่ปลาไซ
ตัวแรกเลย
ปลาไซสองเก้าเก้าหมดเลยนะครับ
ดีอะแม่ง
แล้วก็เก้าเก้าตกสามตัวนี้ตกครับของลุงแอ้ของติงลำปางติงลำปางนี่โชคไม่ดีนะครับได้ขึ้นมาก่อนสองตัวตกทั้งสองตัวเลยนะครับสองเก้าเก้านะครับ แล้วปลาใหญ่นะครับ ปลาใหญ่ไซส์สิบกิโลนะครับ ที่หนึ่งครับป้ามุกดาครับป้ามุกดาติดสองรางวัลเลยป้ามุกดานี่โชคดีครับขึ้นมาถูกที่ถูกเวลาครับรอช่างตัวสุดท้ายนะครับ สิบกิโลครับ
วะ
แล้วก็ที่สองครับอยู่ที่โก้ครับสามหมายเลขสามสี่นี่สิบกิโล ที่สามครับ ของพี่สงครับ
วันนี้วันนี้ขอกินกันก๋วยเตี๋ยวที่บ้านเลย
เก้าจุดสี่ห้า ของเฮียสงนี่เพิ่งมาเล่นแมตช์นี้แมตช์แรก
แล้วบอก
โอ้แชมป์ <laughs> ปามุกดามุกดา สำหรับขนาดพี่ทรงนะครับเพิ่งมาอันนี้ติ่งลำปางนี่ครับสองเก้าสองเก้าเก้าครับสองตัวแรกไม่ได้นะล่วงเลยนะครับ
ไอ้แมนไอ้แมนเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวไว้เนอะ ก๋วยเตี๋ยวไอ้นี่ว่ะ
ขอเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวพี่ครับผมครับได้เลย อยู่ที่ดวงนะครับขนาด ของพี่ทรงเพิ่งมาเล่นครั้งแรกเองนะครับก็ติดไปใหญ่บวยเลยนะครับเพราะฉะนั้น เก่งทุกคนนะครับเยอะทุกคนได้เยอะทุกคนแต่อยู่ที่ได้ไซส์เท่านั้นนะครับของพี่ปันก็ได้ได้เยอะหลายตัวนะครับแต่ว่าไซส์เท่านั้นเองนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ครับ ครับ ขณะนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วครับขอหมดคลิปนี้ครับแล้วเจอกันแมตช์ต่อไปครับวันที่หกตุลาคมนะครับแมตช์ต้นเดือนประจำเดือนของบ่อเชียงใหม่ฟิชชิ่งพาร์คนะครับ ก็เจ็ดร้อยห้าสิบ สองหมื่นเหมือนเช่นเดิมนะครับ ขอขอบคุณครับ